ซึ่งสำหรับนะคะการมีพระบรมราชโองการนะคะโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นองคมนตรีนั้นนะคะโอ้ก็เป็นประเด็นที่เป็นข่าวเป็นคราวกันออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วค่ะและสำหรับทางคุณนันทิวัฒน์สามารถค่ะท่านผู้ชมคะได้โพสต์ Facebook เอาไว้เกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะว่าข่าวดีแล้วทุกอย่างก็เป็นความจริง มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นองคมนตรีข่าวนี้อาจทำให้กลุ่มคนที่รักลุงตู่นั้นดีใจสุดๆคนที่รักและชื่นชมได้เป็นองคมนตรีแต่ว่าอาจจะแอบมีเสียดายที่ลุงตู่นั้นจะไม่หวนคืนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว นักการเมืองคงโล่งใจไม่ต้องคอยระแวงยังมีคนที่ประชาชนรักและชื่นชมรอคอยการกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกคำรบหนึ่งลุงตู่จะไม่หันกลับมาเป็นหนามตำใจอีกแล้ว ใครจะมาเป็นขวัญใจคนใหม่ของไทยที่ทุ่มเททำงานเพื่อส่วนรวมไม่เอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้องไม่มีเรื่องของคดีอื้อฉาวคนดีคนนั้นอยู่ที่ไหนเกิดหรือยังค่ะนี่คุณนันทิวัฒน์สามารถนะคะก็โพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้นะคะซึ่งแน่นอนละค่ะการเข้าไปเป็นองคมนตรีของพลเอกประยุทธ์นะคะก็ดูจะเป็นการปิดฉากทางด้านการเมืองแล้วก็ทำให้บรรดานักการเมืองหลายๆคนเนี่ยก็คงจะ ไม่ต้องมานั่งเจอกับข่าวคราวนะคะที่อาจจะมีกระแสกันออกมาว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็คงจะปิดฉากจบกันไปได้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้พอพูดถึงประเด็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ท่านผู้ชมคะปรากฏว่า มีคนไปขุดเอาคำพูดของคุณจิราพรสินธุไพรสสของพรรคเพื่อไทยนะคะที่เคยพูดเอาไว้ครั้งหนึ่งเกี่ยวกับตัวของพลเอกประยุทธ์ค่ะบอกว่า <coughs> เรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อใดที่คุณหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพื่อไทยจ้องจะเล่นคุณนะคะนี่แหละค่ะเป็นคำพูดนะคะที่ถูกขุดกันออกมาของคุณจิราพรสินธุไพรสสของพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็มีการนำมาแชร์กันเอาไว้สำหรับในโลกออนไลน์เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่มีการแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นองคมนตรีนะคะ มาตามกันกับนะคะราชกิจจานุเบกษากันเลยนะคะคุณผู้ฟังคะที่เมื่อวานนี้ได้มีการเผยแพร่ประกาศเรื่องแต่งตั้งองคมนตรีนะคะความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งองคมนตรีตามประกาศลงวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 แล้วนั้นบัดนี้ทรงพระราชดำริเห็นเป็นการสมควรแต่งตั้งองคมนตรีเพิ่มขึ้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 10 และมาตรา 11 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นองคมนตรีนะคะซึ่งทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะประกาศณวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบันค่ะ